ทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยซีมาครีม เครื่องดื่มสมุนไพรข้าวตองนาคาแลนด์
โอ้โห ร้องไห้เป็นเผาเต่าเลยเฮ้ยร้องไห้อะไรนักหนาเนี่ยฮะหนู
ก็พี่ตีอะสิพ่อเขาทิ้งหนูไปแล้วอะ
โอ้โหนี่ทะเลาะกันอีกแล้วใช่ไหมนี่เพิ่งแต่งงานกันแท้ๆนะเนี่ย
พ่อช่วยหนูด้วยอะก็หนูแค่บอกว่าหนูท้องอะเขาก็ทิ้งหนูไปแล้วอะ
ผัวแกนี่เลวจริงๆนะพอรู้ว่าแกท้องแล้วมันก็ทิ้งแกไป มันทำอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยฮะมันเป็นบ้าอะไรถึงได้ทำอย่างนี้
มันไม่ได้บ้าหรอกพ่อแต่มันอะเป็นหมัน
มันเป็นหมัน พอรู้ว่าหนูท้อง แล้วมันก็ทิ้งไป เฮ้ยโอ้ยเลวจริงๆ
ผัวหนูละพ่อ
แกนั่นแหละ มันเป็นหมันแต่หนูท้องเนี่ยหนูไปท้องใครมา เอาโอ้ยไม่ต้องอายไม่ต้องอาย
หนูไม่ได้อายหนูกำลังนับ ชุลมุนน่ะ
โอ้ยเยอะซะด้วย ถ้าจำไม่ได้ก็ไอ้คนสุดท้ายก็ยังดีใคร
ไม่รู้ว่าพ่อ
ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดยยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์777ตราหมอเสง สบู่เบนเน็ต C&E
นี่ข้าฝันไปหรือเปล่าเนี่ย นี่ มาลิฟแกมาตบฉันทำไม
ที่ตบเนี่ย เพื่อจะให้เจ้านายได้รู้สึกตัวว่านี่ไม่ใช่ความฝัน เพราะนี่มันคือเรื่องจริง
เฮ้ยนี่ข้าไม่ได้ฝันไปเหรอเนี่ย
เจ็บไหมล่ะ
เจ็บไม่ได้เจ็บอย่างเดียวแสบแล้วก็ชาด้วย
นี่แสดงว่ามาในฝันเราจะรวยแล้ว
ชาทำไมล่ะ
ไปเอาสมบัติเลยสิ
ไปเลย
ช้าก่อน
อะไรล่ะ
สมบัติของฟาโรห์
อย่าบอกนะว่าจะหักหลังเรา
อาจจะมีคำสาปก็ได้ ถ้าขืนพวกเจ้าเข้าไปหยิบแล้วก็ อาจจะมีอันเป็นไปภายในพริบตา หรือไม่ก็อาจจะวางกับแก้มไว้ก็ได้
กับดัก
อย่ามาหลอกข้าเลยกับดงกับดักอะไรข้าไม่เชื่อหรอกเฮ้ยหยิบเลยดีกว่า
มาเร็ว
นี่
เจ้าเอาสีทองข้าขอสีเงิน
นี่งั้นข้าขออันนี้แล้วกัน
ไม่มีกับดัก
อุ้ยไม่มีกับดัก
จะช้าทำไมอ่ะ
ทำไมคะ
รีบไปเอาสิ
อุ้ยได้เลยค่ะที่รัก ขอบ้างนะคะ อุ้ยพี่ขาได้แล้วค่ะ
เฮ้ยอะไรวะ
พี่
ฮะ
ไหนบอกไม่มีกับดักไง
1 2 3ไม่โดน มันอาจจะวางกับดักไว้คนที่4
ฮะคนที่4อุ้ยตาย
เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนไปเอาสมบัติคนที่3
เปลี่ยนเป็นคนที่3
ใช่
เออใช่พอคนที่3แล้วไอ้คนที่4ก็โดนไง
เฮ้ยนี่
ลูกพี่
อย่ารอช้าเลย
ความโชคดีเป็นของเรา
ข้าได้สีทองแล้วข้าขอเอาสีเงินอีกอันหนึ่ง
ข้าได้สีเงินแล้วงั้นข้าก็เอาสีทองบ้าง
เอาเหรองั้นข้าเอาบ้าง
โอ้โหทำไมเจ๊เอาบ่อยจังล่ะ
ทำไม
เอาสมบัติเอาสมบัติ
นี่เจ๊รอก่อนฉันเป็นคนที่3มั่งเดี๋ยวพอคนที่4มันก็โดนไง ฉันขอก่อนนะ อุ้ยพี่ได้แล้ว
เฮ้ยจับไปเฮ้ย
ฮะ
โอ้ยไหนพี่บอกว่าไอ้คนที่4มันจะโดนไงคะ
คนที่4โดนเที่ยวแรกคนที่2โดนเที่ยว3
อ้าวแล้วเป็นยังไงกันแน่ฉันว่าไม่ใช่แล้วค่ะมันไม่เกี่ยวว่าไอ้คนที่2คนที่3หรอกค่ะ
ยังไง
ดูท่าทางแล้วไอ้กับดักมันจะไม่ชอบฉันค่ะ ว่าพี่เอางี้ไหม
ฮะ
ไอ้เนี่ยทองเราเอาแค่นี้พอแล้วก็รอไอ้เงินที่เขาจ้างเราก็พอแล้วเรากลับบ้านก็กับพี่
อย่างนั้นก็ดี เอาละ เลือกสมบัติไว้ทีหลังเดี๋ยวทำพิธีชุบชีวิตก่อน เดี๋ยวชุบชีวิตเสร็จเรียบร้อยค่อยเอาทรัพย์สมบัติไปเข้าใจไหม
พูดจริงทำจริงนะ
ใช่ฉันรับปากแล้ว
ได้
เฮ้ยเจ้านาย
เริ่มเลยเหรอ
นะป้าจะได้หายนะ
จะลูก
หมอจะทำพิธีชุบชีวิตให้ แต่เจ้าต้องตายก่อนครั้งหนึ่ง
ตายจริงๆเนี่ย
ตายจริงๆถึงจะชุบชีวิตได้
เอ้า นี่ถึงก็ตายจริงๆเลยนี่ถ้าเกิดพอตายแล้วก็ชุบชีวิตไม่ได้นะฉันไม่ตายฟรีเหรอ
โอ้ยไม่ต้องกลัวหรอกค่ะผัวฉันเนี่ยทำพิธีชุบชีวิตมาเป็นสิบสิบครั้ง ไม่เคยพลาดแต่ถ้าจะพลาดก็ครั้งนี้ มันเป็นไปไม่ได้
เท่าแก่จะกลัวทำไมถึงตายก็ตายฟรีไม่เสียตังค์ ไหนๆแล้วต้องยอมเข้าไปแล้วล่ะแต่ว่า คนที่จะตีเท่าแก่ผมดีกว่าครับ ถ้าผมตีแล้วตายสนิทแน่
โอ้จะตีฉันให้ตาย
ครับ
โอ้ขอบใจนะ
ครับ
แต่มีข้อแม้ว่าถ้าฉันตายเนี่ยฉันก็คนขี้เหงาฉันขอเอาคนสนิทไปด้วยแกต้องตายกับฉันนะ
ไม่เอาผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยว
ไม่ได้แกรับใช้ฉันตลอด
ผมไม่ไปผมยกผมก็ไม่
อย่าวุ่นวายตายทั้งคู่
ป้า
เอา
ช่วยกันจับ
เร็วไปจับขึ้นมา
จับขึ้นไปนอนเร็ว
ทำพิธีให้เรียบร้อยเราจะได้เอาสมบัติกัน
ยกยกยกดีๆอ่ะหนุนหมอนหนุนหมอนเห็นตอนนั้น1 2เอาวาง
เอาออกทำไม
แล้วเสียง
เอาละก่อนจะทำพิธีชุบชีวิตนั้นต้องขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากรูปปั้นก่อน
รูปปั้นอะไรท่าน
นั่นไง
รูปปั้นจริงวะเนี่ย
ปั้นจริงของแท้
ยิ้มได้
พิสูจน์เลย ใช่ ท่านรูปปั้นของจริงด้วย
แค่เป่ากลิ่นออกเลย
แสดงว่ารูปปั้นนี้ปั้นนาน
แล้วเก่าแก่
ที่พึ่งมันจะละลายมั้ง
ใช่
โฮกะตะกะเปเฮกะตะกะปะฮะกะฮะกะกะยัวทองกันมากินกันมาจะกะวะ เฮ้ย โอ้ยโหนะโหนะโอ้
เดี๋ยวใครย้ายรูปปั้น
ที่มันเอียง
ที่มัน
เป็น slope
อ๋อลื่นออกไปเลย
โคมาเว โอโหโดโหโด อย่าเก่งอย่าเก่ง
เดี๋ยวอะไรอันนั้นเป็นคาถาเหรออย่าเก่งอย่าเก่ง
คาถาคาถา อย่าเก่งอย่าเก่งคือพร้อมแล้ว โอ้ โหตาโหตาโอ้ เยอะหน่อยไม่ว่ากันนะ
เดี๋ยว อะไรเมื่อกี้พูดอะไร
เป็นคาถา
อะไรพูดอะไร
ขอเข้ามา
เมื่อกี้มีอย่าเก่งอย่าเก่ง
อย่าเก่ง
และอันหลังนี่อะไร เยอะหน่อยอย่าว่ากันนะ
ถ้าทำอะไรผิดพลาดไปอย่าว่ากัน
โอ้ อย่าว่าก็มาก็ว่า แฮ่ เอาละ
โอ้ยเอาลุงเอาละชักช้ามาเลยค่ะเอ็ม
พอปักปุ๊บหุ่นมีชำเลือง และทิศทางที่มันชำเลืองมันชำเลืองไปทางไอ้มาลิฟด้วย
เอาละ เดี๋ยวจะทำพิธีชุบชีวิตแล้วนะ โอ้ยโอ้ย
อะไร
หน้าสองแล้ว
โห โฮปะโฮปะ ปังปังผมปังปัง จกถุงไส้เรื่องเกี่ยวว่าวซ่องห้างอีกตรงผู้กลางเอาไม้โจย
ขาแรงนะศพยังดิ้นดิ้นเลยอะ
หน้าสุดท้าย
อ้าว
อะไรอะ
ทำพิธีต่อไม่ได้แล้ว
ทำไมแล้วหมอท่องต่อสิคะ
คัมภีร์หน้าสุดท้ายหายไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย
แล้วจะทำยังไงแล้วป้า
ฮะ
แล้วป้าทำไงอะ
ก็ปล่อยไว้อย่างงี้อะ
อ้าวเฮ้ย หมอเดี๋ยวตบปากฉีกเลย จ้างมาแล้วอะ ทำยังไงล่ะ
เอา
ยังไง
เฮ้ย พ่อหมอ รีบทำพิธีเสร็จแล้วๆดิข้าจะได้ขนสมบัติออกไป
เอาละข้าจะลองเดาๆเอานะ
เอาเลยมั่วๆก็ได้
โอ
อนันตปัจจเยอปติเทเทนาอปัจจยาอปติเทเทตุอปัตติโตอปติ
ก็ท่องกันได้ชุบชีวิตเองเลย
เยอะเลย
มันต้องเป็นเสียงของพ่อหมอเอง
เหรอ
แล้วมันใช่หรือเปล่าหน้าสุดท้ายอ่ะ
ใช่แน่นะคาถานี้นะ
ลองดูนะ
มากี่ตอนกี่ตอนก็คาถาเนี่ยกูจำได้แล้ว
ไม่ต้องพูด อนันตปัจชเยอปติเทเทนาอปัตติยาอปติเทเทคืออปัตติโทอปติกืดกืดกืด
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ข้าคือฟาโรห์ กษัตริย์องค์สุดท้ายของอียิปต์ ข้ามีชื่อว่ากิ๊กก๊อกต๊อกต่อย
ก่อนบ่ายคลายเครียด ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดย ลูกชิ้นหมูโฮเด้ง
นี่คือ ราชินีของข้า ราชินีที่สวยที่สุดในอียิปต์เขาคือพระนางคลีโอ พัตรา
เฮ้ยเดี๋ยวนะคลีโอพัตรานี่เขาเปิดสุสานไปแล้วไม่ใช่เหรอค้นพบไปแล้วนี่
อันนั้นของปลอม
แล้วที่
ของจริงอยู่นี่
ใช่เหรอตัวจริงหรือเปล่าเนี่ย
หุบปาก อย่ามาดูถูกพระนางของผมรู้เขาคือใคร
ใคร
คลีโอพัตรา
รู้แล้วเขาว่าสวยมากนี่
สวยมากเลยสวยที่สุดในอียิปต์
ข้าไม่เชื่อหรอก
นี่ถ้าเป็นบุญตาของข้า ขอยนโฉมได้ไหม
<laughs> ที่รักจ๋า เปิดหน้าให้ประชาชนเห็นหน้าคุณสักทีได้ไหมครับ
โอ้ยนึกว่าคนที่ไหนได้ไอเห็บหมา
เฮ้ย หูปัก อย่ามาดูถูกราชินีของข้า
อ้าว
คลีโอพัตรา
อ๋อไม่ใช่เห็บหมาเหรอ
ไม่ใช่เห็บหมา
โอ้ยไม่น่าเชื่อแล้วพวกเรา
ไม่
นี่ถึงเทศกาลผีตาโขนแล้วเหรอ
ราชินีที่สวยที่สุดในอี
เอ็งยังตกใจเองเลยอะ
ตัวอะไรอะ
ทำให้มันตกใจเดี๋ยวแผงที่คอมันจะแผ่
เฮ้ย คนไม่ใช่อีกคนนะ
นี่น้องคลีโอพัตราเป็นราชินีของพระองค์นะคะ
จะไม่ตกใจได้ยังไง
ทำไม
ดูเอากระจกไปดูใบหน้าตัวเองแล้วก็มาคุยกันข้าใหม่
ให้ดูในกระจก
ดูดิ
ไม่เห็นหน้าเลย
ด้าน
ก็ไม่เห็นมีอะไรก็ธรรมดา
ดูดีๆดิ
ตายแล้ว
เห็นไหมตัวมันเองมันยังตกใจตัวมันเอง
พระองค์ ทำไมหน้าฉันอัปลักษณ์แบบนี้
ถ้าให้เดานะจ๊ะตอนทำพิธีทำมัมมี่เนี่ยคงจะลืมใส่ส่วนผสมบางอย่างไปมั้งหรือไม่ก็ปิดฝาโลงไม่แน่น
ใช่
หนูก็ไปแทะหน้าหรือเปล่า
ใช่
ไม่แน่
แน่เลย
อาจจะเป็นปวกเปิกตามโลงแทะก็ได้
พระองค์
ไม่ใช่มั้งหมาอาจจะมาตะกุยก็ได้
บ้า เล่น
หน้าตาอัปลักษณ์แบบนี้ฆ่ามันให้หมดเลยนะ ถ้ามันเอาเรื่องนี้ไปบอกกันต่อๆแล้ว ราชินีแห่งอียิปต์ก็อับอายขายขี้หน้าเขานะพระองค์
ฆ่าใครหุบปากไปเลยเจ้ามีแค่สองคน จะมาทำอะไรพวกข้าได้
ถ้าพวกมันไปบอกว่า
ไปพูดต่อ
ถ้ามีราชนี หน้าอัปลักษณ์อย่างนี้คงไม่มีใบหน้าที่จะไปสู้กับฟาโรห์อื่น
ใช่ไม่น่านอนนาน
แล้วพวกเจ้า มารบกวนการนอนของข้า และคิดว่าจะมาขโมยสมบัติของข้าอีก
ถูกต้อง
แล้วมาดูถูกราชนีของข้า
ใช่
พวกเจ้าต้องตายทุกคน
เก่งเลยมีกันแค่สองคนแค่นี้อย่ามาทำปากเก่ง
ใครบอกแค่ว่ามีแค่สองคน
ยอมเถอะอย่ามาสู้กับพวกเราเลย
ยอมเถอะ
นี่
สภาพ
ชูลาขปราที ฟื้นขึ้นชีพมาเดี๋ยวนี้
อะไรวะ
แหกปากเป็นเปรตวัดกู้ไปได้
นี่ จัดพวกมันซะฆ่าทุกคนเลย
คนที่อยากฆ่าใคร ข้า อยากจะเคลียร์เรื่องคาใจกับท่านฟาโรห์ก่อน
เคลียร์เรื่องอะไร
ก็อยากจะถามว่า ไอ้อีตัวไหนที่มันจับข้าทำมัมมี่ ข้านอนอยู่กับผัวข้าดีๆอยู่ๆตื่นขึ้นมาเป็นมัมมี่เฉยเลยอ่ะ
ข้าเห็นเองทำงานรับใช้ดีก็เลยมาเป็นมัมมี่ให้รับใช้ต่อ
ท่านนี่เองเหรอ ท่านจังเลวมากทำไมท่านไม่ถามใจข้าก่อนว่าข้าอยากจะมารับใช้ท่านไหม
เรื่องนี้ต้องขอโทษละกันที่ผมตัดสินใจคนเดียวไม่ได้ปรึกษากับคนจัดการมัน
เดี๋ยวด้วยเดี๋ยวก่อนอะไรวะ
อะไรกัน
ข้าขอเคลียร์ก่อน
เคลียร์อะไรอีกอ่ะ
ไม่เกี่ยวกับท่านใครที่มันเอาเทียนมาลนใส่ข้า เจ้าเองเหรอเห็นลูกผู้ชายด้วยเนี่ยยอมรับ
ไม่ได้ยอมรับไม่รู้ใครถีบเข้ามา
แต่ข้าขับคล้ายกับข้าเจ้าใช่ไหมที่เอาเทียนลนใส่ข้า
เป็นพิธีขอขมาลาโทษ
ขอขมา
ครับ
แล้วต้องสาดขนาดนี้เลย
อันนี้ไม่ใช่ของกู
แล้วของใคร แล้วใครคนเริ่ม
นี่
เห็นเป็นเทศกาลเผาเทียนเล่นไฟได้ไงฮะมันเจ็บไหมเจ็บไหม
การแสดง
การแสดงแล้วการแสดงแล้ว
ถ้าขืนเราอยู่แล้วก็ไอ้พวกนี้มันต้องฆ่าเราแน่
แน่นอน
เรารีบหนีกันดีกว่า
จะอยู่ทำไมล่ะวะ
หยุด หยุด เอ็งตัวดี เอาเทียนพรรษามาสาดใส่ข้าแล้ว มานี่เฮ้ย
ลูกน้องเรา
หยุด ไอ้เหี่ยวเฮ้ย มานี่เฮ้ย ไอ้เหี่ยวข้าให้เดินมาหน้าไม่ใช่ถอยหลัง มานี่ ไอ้เหี่ยวหยุด ไอ้ล้น ไปดึงเพื่อนกันมาไป
เอาออกทำไม ใครให้เอาบ่วงออก
หยุดไอ้ล้นง้างมือ ไอ้เหี่ยวตบ หยุด ไอ้ล้นง้างมือ ไอ้เหี่ยวตบ ไอ้ล้นง้าง ไอ้เหี่ยวถีบ
ไอ้หยุด หยุดหยุด คิงมีอะไรกับพี่ป่ะบังคับอะไรนักหนา
ก็บังคับให้พี่โป้งในง้างแล้ว
ไม่เมื่อกี้เนี่ยบังคับให้มันตบเหรอ
ไม่ได้บังคับผมหยุดตั้งนานแล้วครับ
อะไร มันหยุดตั้งนานแล้ว ตบกูทำไม
ไม่ได้ตบ
ตั้งใจตบใช่ไหม
เป้า
มึงจะอยู่อะไรมึงตาย
เอ้ย
อยู่ไม่ได้แล้ว
ทำไมพี่
จับมือฉันไว้
เราจะไปไหนอะ
ใช้วิชาหายตัว
หายตัว
ใช่
ไม่ใช่หายหัวนะ หายตัวอย่างเดียว
เออ
โอเคนะ
เออ ตั้งใจนะ เฮ้ยมีใครเห็นแล้ว
เฮ้ยพี่
ทางนู้นทางนู้นไปทางนู้น
ทำไมไปไม่ไปทางนู้นน่ะ
อย่าเดินย้อนสอนสิ ไม่มีใครเห็นแล้ว
โอ้โหกระเด็นเยอะจัง
หายไปแล้วสองคู่ไอ้คู่แรกไล่แทงกันไอ้คู่นี้โดนหินกระแทกไม่รู้จะเป็นตายร้ายดียังไงเดี๋ยวข้าลงไปดูซิมันจะเป็นยังไงบ้างหรือเปล่า
ดีแล้ว มีแต่พวกผู้หญิง เดี๋ยวข้าจะจัดการเอง
หยุดกัน ผู้หญิง3 คนเนี่ย เอามาให้ข้าดูหน้าใกล้ๆหน่อยสิ
ได้ ไป โอ้ยไป
อย่าทำอะไรข้านะแม่แป้ง
ราชินีคลีโอพัตรา แม่เป้งแม่ป้าแกเหรอ ไหนเงยหน้าสิ เจ้าเป็นผู้หญิงที่มีหน้าตาสวยสดงดงามมาก ข้าจะตัดหน้าของเจ้ามาใส่แทนหน้าข้าที่โดนหนูแทะ
แล้วหน้าข้าล่ะ
จะมาอยู่บนร่างกายของข้า
เอาหน้าข้าไปแล้วเอาหน้าท่านมาแปะหน้าข้าแทนเหรอ
ถูกต้อง ลองหมุนตัวสิ หมุนเป็นไก่ย่าง5 ดาวเลยนะ อีกอย่างข้าขอละกัน
อะไรอ่ะ
ก้นสองข้างของเจ้า
ทำไม
มัน
ก้นข้า
ไปสวยสด
ไปแปะที่หน้าท่าน
แปะหน้าป้าแกเหรอ